เฮ้ยมันขึ้นอย่างนี้นี่เอง โย่สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับไต่เช่นเคยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงกว่าๆ ตอนนี้เกมก็ได้ทำการอัปเดตสีเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้เกาะสกายเปียนั่นเอง ไป เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ไป เฮ้ยมันขึ้นอย่างนี้นี่เอง ลอยขึ้นไป วิติด <laughs> ติดติด ตอนนี้ก็มาสู่เกาะสกายเปียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินไปว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ซึ่งเดินมาจากตะกี้มานิดหน่อยก็เจอกับมอนเลเวล 950 นั่นเอง แล้วก็มีที่รับ quest ตรงนี้จะ spawn อยู่ตรงนี้ซึ่งผมจะเซตไว้ก่อน ผมต้องฟาร์ม แล้วก็งั้นไปดูที่ต่อไปเลยครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเจอกับมอนเลเวล 1000 ตรงนี้ที่ฟาร์มเลเวล 1000 แล้วก็ซึ่งข้างบนนั้นน่าจะเป็นที่เลเวลต่อไปเราขึ้นไปดูกันเลย ตอนนี้ได้ขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมบินขึ้นมานะตรงนี้ก็คือที่อยู่บอสเอเนลอัปเปไปดูตรงไหนนะเดี๋ยวบนน่าอยู่บน นี่ไง แต่ไม่มีบอส นี่มอนเลเวล 1050 นั่นเอง แล้วซึ่งบอสก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งผมจะลองงัดดูว่าไหวหรือเปล่าลองมาใช้ step ที่ผมสอนไปคลิปที่แล้ว ผมว่าไม่น่ายาก มี skill ช็อตไฟฟ้า ซึ่งอัปเดตนี้ก็มีผลอัปเดตมาก็คือผลสายฟ้านั่นเอง แล้วก็จะมีกระบองกระกองข้างหลังของเอเนลที่อัปเดตเข้ามาด้วย ซึ่งโอกาส drop 1% ทั้งคู่เลยนะตีไปเรื่อยๆน่าจะไม่ยาก ผมน่าจะฟังสบาย drop ไหม ไม่ drop ซึ่งตอนนี้ก็มีอะไรอัปเดตเข้าบ้างไปดูกัน ก็จะมีเกาะเข้ามาใหม่ เพิ่มค่าหัวจาก 300,000 เป็น 400,000 แล้วก็เพิ่มผลไม้ปีศาจ Legendary บนสายฟ้า แล้วก็ไม้เท้าทองคำของเอเนลโอกาส 1% แล้วก็กองข้างหลังของเอเนล 1% เช่นกัน แถมมีโค้ดด้วย Happy New Year แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแก้บั๊ก Level Cap เป็นเท่าไหร่นะ ไม่ได้บอกตัวนี้ไว้ Level cap น่าจะ 1,150 นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งอัปเดตนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ อัปเดตมาไม่มาก แล้วก็นี่ วิธีมาเกาะนี่ก็มาทางนี้เลย นี่เราก็เปิดแบบมาตรงนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะอัปเดตนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย